ถ้าจนไม่มีสิทธิ์เป็นพ่อหรือ ทนายเจมส์เผยคำคัดค้านปกครองลูกของซาร่า จากกรณีของนักร้องนักแสดงหนุ่มอย่างไมค์ พิรัชต์เปิดใจ หลังซาร่า คาซิงกินีนั้นครับขอค้านสิทธิปกครองลูก และอ้างฝ่ายชายขอลดค่าใช้จ่ายว่าที่ร้องต่อศาลเพื่อให้ได้สิทธิปกครองร่วมและดูแลลูก ไม่ได้ปกครองแต่เพียงผู้เดียว ยืนยันไม่ได้พรากลูกจากแม่ นอกจากนี้ไมค์และทนายเจมส์นั้นได้เปิดเผยระหว่างรายการโหนกระแส ถึง 6 ข้อเรียกร้องที่ซาร่าเรียกร้อง ให้ไมค์มีสิทธิปกครองร่วมตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดนั้นครับ Facebook ของทนายเจมส์ LK ได้โพสต์เอกสารคัดค้านการขอสิทธิปกครองลูกของซาร่า โดยได้ระบุว่าต้องทำใจให้เข้มแข็งมากขนาดไหน ถึงจะลงมือเขียนคำคัดค้านความเป็นพ่อได้แบบนี้ ถ้าวันหนึ่งพ่อจนก็ไม่มีสิทธิ์เป็นพ่อหรอ อีหยังวะ เบาได้เบานะ แฮชแท็กเหนือกว่ากฎหมายคือจิตใต้สำนึก แฮชแท็กเคสนี้ไม่น่าเกี่ยวกับแม่เด็กนะ และนี่ก็เป็นข้อความโพสต์ของทนายเจมส์นิติธรแก้วโตที่ได้โพสต์เอาไว้ครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ